อินฟอร์มา มาร์เก็ต ประเทศไทย ร่วมกับองค์กรพันธมิตรระดับนานาชาติ เปิดงาน ProPak Asia สองพันยี่สิบห้า ซึ่งเป็นงานแสดงเทคโนโลยีด้านกระบวนการผลิตและบรรจุภัณฑ์ที่สำคัญที่สุดในภูมิภาคเอเชีย โดยคาดว่าจะสร้างมูลค่าทางการค้าและการเจรจาธุรกิจภายในงานได้กว่า ห้าพัน ล้านบาท สำหรับงาน ProPak Asia สองพันยี่สิบห้า เน้นความยั่งยืน โดยมีการสัมมนาจากผู้เชี่ยวชาญระดับโลก เกี่ยวกับมุมมองด้านบรรจุภัณฑ์ทั่วโลก ความปลอดภัยของวัสดุบรรจุภัณฑ์อาหาร และการลดขยะ นอกจากนี้ยังมีการเสวนา Asia Sustainable Packaging Roundtable และมีการจัดแสดงนวัตกรรม เทคโนโลยี และโซลูชันจากกว่า สองพัน แบรนด์ จาก สี่สิบสอง ประเทศ งานนี้มีเป้าหมายในการลดคาร์บอนฟุตปรินท์และมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอน คาดว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานกว่า แปดหมื่น คน โดยงาน ProPak Asia สองพันยี่สิบห้า จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา
สำหรับงาน ProPak Asia นะครับครั้งนี้นะครับเราจัดเป็นครั้งที่ สามสิบสอง นะครับตามที่ทุกท่านทราบกันดีว่าอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปนะครับอุตสาหกรรมเรื่องการ packaging การดีไซน์ packaging ต่างๆนะครับเป็นอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตนะครับโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมอาหารนะครับเราส่งผลทำให้การส่งออกเนี่ยเราขึ้นมาเป็นอันดับที่ สิบสอง ของโลกนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ยก็มีการเติบโตนะครับตามการขยายทางเศรษฐกิจโดยเฉพาะในอุตสาหกรรมนะครับโดยงานครั้งนี้เนี่ยเราจัดขึ้นเต็มพื้นที่นะครับถ้าทุกท่านเห็นวันนี้นะครับทุกพื้นที่ของไบเทค ห้าหมื่นห้าพัน ตารางเมตรเนี่ยมีเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับในอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารนะครับในอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของวัสดุนะครับการแพคเกจจิ้งต่างๆนะครับโดยเฉพาะอยู่ในอุตสาหกรรมนอกจากอาหารแล้วเนี่ยอุตสาหกรรมเครื่องสำอางอุตสาหกรรมเรื่องของ pharmaceutical นะครับอุตสาหกรรมในเรื่องของสินค้าต่างๆก็รวมทั้งหมดอยู่ในงานนะครับจุดเด่นของงานในงานครั้งนี้นะครับเรามีผู้ประกอบการเนี่ยนะครับจากประเทศเนี่ยเข้าร่วมทั้งหมด สี่สิบสอง ประเทศนะครับเป็นถ้านับเป็นรายๆของแต่ละรายที่เข้ามาเนี่ยมากกว่า สองพัน รายนะครับเรามี pavilion ที่เขาเห็นความสำคัญในการเติบโตของอุตสาหกรรมเนี่ยมีมากถึง สิบห้า pavilion นะครับโดยเฉพาะทางด้านผู้แสดงจากต่างชาติที่มาเป็นกลุ่ม pavilion จากประเทศจากทางด้านยุโรปนะครับอเมริกานะครับจากฝรั่งเศสนะครับจากทางด้าน สวิตเซอร์แลนด์ด้วยนะครับแล้วรวมทั้งผู้ประกอบการในเอเชียนะเรียกกันมาพร้อมกันอย่างคับคั่งในงานนี้นะครับนอกจากในส่วนของเทคโนโลยีที่ตอบรับการเติบโตทางด้านอุตสาหกรรมแล้วเนี่ยนะครับเรายังมีวิธีเรื่องของการจัดกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเรื่องของ Future Food นะฮะเรื่องของ Lab and Taste นะครับแล้วก็อีกหลากหลายกิจกรรมที่มีตลอด สี่ วันงานที่เกิดขึ้นนะครับนอกจากนั้นนะครับยังมีสัมมนานะครับที่เกิดขึ้นภายในในวันงานเนี่ยรวมหัวข้อแล้วเนี่ยมากกว่า สี่ร้อย หัวข้อนะครับก็อยากจะเรียนทุกท่านที่อยู่ในอุตสาหกรรมนะครับอุตสาหกรรมอาหารนะครับอุตสาหกรรม ความงามอุตสาหกรรมเรื่องของ pharmaceutical และอุตสาหกรรมหลายที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการทำบรรจุบรรจุภัณฑ์นะครับในเรื่องของกระบวนการ process ต่างๆนะครับเวทีนี้เป็นเวทีสำคัญนะครับระดับนานาชาตินะครับเรียกว่าใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับซึ่งจัดขึ้นอยู่ที่ไบเทคนะครับวันนี้จนวันถึงถึงวันเสาร์ที่ สิบสี่ นะครับก็อยากเรียนเชิญทุกท่านตรงนี้ด้วยครับขอบคุณครับงานนี้เป็นงานโชว์นวัตกรรมนะครับเป็นนวัตกรรมที่เรียกว่ารวมนวัตกรรมทั่วโลกนะครับมารวมกันในงานนี้นะครับนวัตกรรมในเรื่องของการแปรรูปนะครับนวัตกรรมในเรื่องของขั้นตอนการผลิตนะครับ แพคเกจจิ้งต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเนี่ยนะครับ ควรจะเข้ามาชมงานนี้นะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการมามองเทคโนโลยีในการอัปเดต ธุรกิจของตัวเองนะครับอันที่สองนะครับเข้ามาแสวงหา network นะครับการต่อยอดนะครับทางด้าน การค้าขายพิเศษต่างๆนะครับและส่วนที่สามนะครับมาดูในเรื่องของการอัปเดตเทรนด์นะครับอัปเดตในแง่ของการให้ความรู้ในเรื่องของอุตสาหกรรมด้วยครับ แน่นอนนะครับแนวคิดตอนนี้เนี่ยทุกคนไปเรื่องของการสู่ความยั่งยืนนะครับเราก็ มีการทำ activity นะครับการจะเข้าไปสู่ Net Zero Carbon เนี่ยนะครับผ่านส่วนต่างๆของกิจกรรมที่มีอยู่ในงานนะครับอันนี้เป็น key เป็นแรงผลักดันในการจัดงานครั้งนี้ครับในแง่ของอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตนะครับแน่นอนนะครับเราก็ พัฒนางานนะครับให้ตรงกับความต้องการของตลาดมากที่สุดนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าพื้นที่ตอนนี้เนี่ย เรามีการจัดเต็มพื้นที่นะครับ ทางด้านผู้ประกอบการต่างประเทศในประเทศเนี่ยก็เรียกร้องอยากจะนำเทคโนโลยีนะครับเข้ามาโชว์ในงานนะครับเพราะนั้นเนี่ยเรามองถึงการเรื่องของการขยายงานนะครับขยายคอนเทนต์นะครับโดยเฉพาะการสนับสนุน เอส เอ็ม อี นะครับให้เข้ามารวมให้มาชมงานกันมากๆนะครับเพื่อปรับปรุงยกระดับธุรกิจของทุกของผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องนะครับก็ อีกนิดนึงอยากจะเสริมนะครับการเข้าชมงานเนื่องจากเราใช้ เป็นงานที่ใช้เต็มพื้นที่เลยนะครับก็มีผลิตภัณฑ์มี product หลากหลายงานนะครับอยากจะให้วางแผนการเข้าชมงานด้วยนะครับวันหนึ่งอาจจะไม่เพียงพอนะครับลงทะเบียนล่วงหน้ามาเพื่อความรวดเร็วในเรื่องของการเข้าชมงานด้วยครับขอบคุณครับ
ท้ายสุดอยากให้เชิญชวน ทุกคนมาร่วมงานนี้
ครับก็อย่างที่เรียนไปแล้วนะครับงานนี้สำหรับคนที่อยู่ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับทางด้าน packaging นะครับเรื่องของการ processing โดยเฉพาะการ กระบวนการผลิตของทางด้านอาหารนะครับ ก็เรียกว่างานนี้เป็นงานที่จะไม่ไม่พลาดนะครับ เราถือว่างานนี้เป็นงานใหญ่นะครับใหญ่ระดับนานาชาตินะครับ ก็อยากให้เรียนเชิญทุกท่านนะครับที่อุตสาหกรรมที่ตรงนี้และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาในงานนี้ด้วยครับเข้ามาชมงานกันครับขอบคุณครับ